เอ้ย เดินแต่ละทีเอียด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 เลยครับ เอา สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับเจ้า YY01 ครับ โดยเหลาน้อยครับ บิด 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 เหลาเป็นไง เอา เป็นบ่เหลา เป็นบ่ เออ ปั่นจักหน่อย นี่ ไปยกช่างเอกขึ้นไปขึงสายไฟครับ เหลาน้อยเดี๋ยวนี้ก็คือปล่อยได้แล้ว ไม่ต้องบอกอะไรมากมายครับ บอกคำเดียว บอกครั้งเดียวพอ ขับรถได้แทบจะทุกคันแล้ว รถไถ รถแมคโคร รถ 10 ล้อ ได้หมด ให้ขยับได้หมด แต่ว่างานวิ่งถนนดำไกลๆ ยังไม่กล้านะครับ ถ้าอยู่แต่หน้างานหรือว่าอยู่ที่บ้านนี่กล้าอยู่ครับ งานวันนี้ของเขาคือล้างเจ้า YY01 ครับ วันนี้เป็นงานของเขา เมื่อวานก็นี่ครับ ถอดฟันทั้งวันเลย ตีสลักกว่าจะออก วันนี้ล้างยังไม่เสร็จครับ ช่างเอกใช้ไปยกก่อน โอ้โห บิดฝั่งนู้นแล้ว บิดฝั่งนู้น เพราะเรายังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เฮ้ย เหยียบ ไอ้เหยียบ เหยียบ เกือบเหยียบฟัน มา ถ้าเข้าใจอ่ะจะรู้ในการบิดง่ายๆ เลย ถ้าเข้าใจนะ คือหลักการบิดตัวง่ายๆ เลยครับ เราสามารถรู้สึกได้ครับ ถ้าเราดูพื้นอ่ะ ดูพื้นดินเนาะ ตรงไหนที่มันเป็นนูนๆ เนินๆ น่ะปุ๊บ พอช่วงล่างไบเทคไปเหยียบตรงเนินๆ ช่วงกลางปุ๊บ เราค่อยบิดนะครับ มันจะไปปรื๊ดเลยง่ายมาก อันนี้คือแล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผม ผมจะทำแบบนี้ คือถ้ารู้สึกว่าตรงไหนที่เป็นดินเนินๆ หน่อย เราก็จะเดินไปเหยียบสักครึ่งหนึ่ง พอถึงครึ่งหนึ่งปุ๊บ แล้วก็บิดตัวเลยปรื๊ด มันไปง่ายมากนะ เฮ้ย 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 ฝาข้าง ฝาข้าง ฝาข้างคือเปิดวะ เออ ไป นี่ขนาดใบเล็กนะเนี่ย ใบใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอียดอาดเอียดอาดแน่นอน เบาเบาเบา อ้าวโดนสาย ไปฝั่งโน้นดิ สวิงไปฝั่งโน้น ช่างเอกมายืนทางนี้ ช่างเอกมายืนทางนี้ ไปโน้น โดนสายไฟแล้วนะ และ อ้าวขึ้นเลย มัดลวดมัดลวด เดินหน้ามาเดินหน้ามา อีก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  เดินมาอีกเดินมาอีก อีก ยก มัดลวดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ วางเลยวางเลย ช่างบอกว่าเสียวอยู่ท่าน ไปเสาสุดท้ายครับ นี่เร่งเครื่องนิ่มๆ โอ้เราถูแบบ น่าจะ เสร็จแล้วมั้งนี่เดี๋ยวจะได้พ่นอัดฉีดแล้วล่ะ นี่มีเร่งเครื่องนิดนึง
ถ้าเราทำได้เราก็ทำ ถ้าเราทำไม่ได้เราก็
นั่นแหละ มันจะหักบ่ล่ะเสาอ่ะ
บ่เป็นหยัง
ฮะ ไม่หักบ่
เป็นหยัง
ดูมันโยกอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
มันรัดสายแล้วก็อยู่แล้วครับ
เออ
แต่อันนู้นเป็นงอ
อันไหน
นี่ไง อะไรพวกนี้ ถ้าทีเดียวพอนี่เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก มันงอมาข้างหน้าเนาะ โอ้ เปี้ยเลยเว้ย
อันนี้เขาบอกแค่พันไม่ให้มันนั่นเฉยๆ
ไม่ให้มันโยกป่ะ
พันไม่ให้สายมันดิ้น
อ้าว เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ
เลขสองปีเฮ้ยหนู
ฮะ
เลขสองปีเฮ้ย
สวัสดี เฮ้ เล่าว่าเลี้ยงหนู ไป
22 ที่บ้านเจริญล่ะ
เอา จอดเลยเรา เอาท่าไหน แล้วแต่สะดวก แบบไหนเนี่ย เอา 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 นี่ ไปไหนอ่ะ ไปไหนนี่ ไปไหนนี่ เอา นั่นแหละ อะไร ฮะ ต้นนั่นแหละ อย่าล้างใกล้ต้นนี้ กลัวมันตาย ฮะ ดึงมาวะ ดึงมาใส่ต้นนั่นน่ะ ถ้าอยากให้มาล้างใกล้ต้นนี้เนี่ย มันเดี๋ยว เนี่ย กำลังเขียว กำลังสวยเลยใบ กำลังแตกครับ นางกวัก โน่นพูนทรัพย์ครับ เออ ดึงมาเลยแล้ว เดินมาใน เดินมาใน เราบอกว่าอยากขึ้นตรงนั้นให้มันเอียงครับ เพื่อจะได้ยิงล้างง่ายๆ หน่อย เห็นปะ เออ นั่นแหละ นี่เป็นไหนเป็นไหน ไหน เอาถอยถอยถอย เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง เอาเอาเอา เอาแบบไหนเอา นี่ ดึงไปดึงไปหาตัวเลย ปึ๊บ นี่ เอา แบบไหนเลยนี่ เอา เอา ดึงไปไหม แบบใดของมันนี่ เอาละได้แล้ว เลยเลย กดเลยเอาบุกกี้กดเลย กี้กด มาข้างหน้าอีกหน่อยข้างหน้าอีกหน่อย ละเอา กดเลยทีนี้ ปึ๊บ กดอีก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  ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พอ พอ อ๋อต้องการล้างให้ตรงเอว ให้ตรงเอวมันน้ำมันไหลลงครับให้มันไหลทิ้งเลย นี่ ประมาณนี้ นี่ ยืดอีกยืดอีก โอเค นั่นละเจ้า โอ้ช่างสิงห์เคาะตุ้มตามตุ้มตามผู้เดียวละ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ